สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้ก็เป็น เหมือนเดิมนะครับ ทุกวันพฤหัสเวลา 18:30 น.ก็วันนี้ก็จะเป็นการหัดแปลจากนิยายญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับ โดย สำนวนในวันนี้เป็นคำว่าอิซึคุเมรุ อิซึคุเมรุแปลว่าอะไรนะครับ เวลาเราเจอคำศัพท์ยากๆอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องไปค้นคำศัพท์แล้วก็หาคำแปลมาให้ได้นะครับ ในการแปลนิยายของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะแปลว่าอะไรสำหรับ ในครั้งนี้นะครับ ก็สำนวน อิซึคุเมรุแปลว่าอะไรนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นสำนวนจาก เดี๋ยวนะฮะ เรื่อง คาเนนบุสึนะครับของโยเนซาวะโฮโนบุ หรือในชื่อภาษาไทยว่าเปลวไฟใต้ชะง่อนผานะครับ ที่ออกมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นนี่นิยายของผมจริงๆยังติดอยู่ที่ สำนักพิมพ์นะครับ กี่เรื่องเนี่ย 1 2 ถ้าเป็นนิยายเนี่ยนะครับ ติดอยู่ 3 เรื่อง ด้วยกันนะครับ แล้วก็ กำลังแปลอยู่อีก1เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือผมแปลแล้วมันไม่ค่อยออกมาเร็วนะครับ ก็ต้องคอยติดตามต่อไปนะครับ มันจะคงต้องมีสักครั้งหนึ่งที่แบบออกมาติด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 กันนะครับ จนคนเขาสงสัยว่าผมแปลได้ยังไงรวดเร็วอย่างนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ แปลเสร็จนานแล้ว แต่ว่าหนังสือยังไม่ออกสักทีนะครับ ก็วันนี้ยังคงเป็นเรื่อง เปลวไฟใต้ชะง่อนผาอยู่นะครับ สำนวนในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้ว จะมีคำว่า อิซึคุเมรุนะครับ อิซึคุเมรุ ก็แล้วก็ยังมีคำศัพท์อีกหลายคำอย่างเช่นคำว่ายุคุเรนนะครับคำว่าเคจิ แล้วก็คำว่าโทราเอรุนะครับ โทราเอรุเหล่านี้นะครับจะเป็นคำที่เราจะมาศึกษากันในการแปลครั้งนี้ ส่วนที่ เป็นเหมือนนะครับ เป็นคำศัพท์ยาก แต่จริงๆแล้วไม่ยากมันคือชื่อคนครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับ ก็ เรามาดูกันก่อนว่าชื่อคนมีชื่อใครบ้างนะครับก็ เดี๋ยวนะมันไม่ลงตัว ชื่อคนก็จะมีชื่อคามัต โทษคัต สึระนะครับคัตสึระนี่เป็นตำรวจนะครับเป็นสารวัตรคัตสึระที่นะครับ ดุพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็เงียบๆไม่ค่อยพูดเล่นกับลูกน้องนะครับแล้วก็ กินแต่คาเฟ่โอเล่กับขนมปัง ครับไม่เคยเห็นกินอย่างอื่นเลยในเรื่องนะครับแล้วก็ไม่บอกด้วยว่ามีครอบครัวแล้วหรือยังนะครับก็จะเป็นบุคลิกนะครับที่ค่อนข้างพิเศษหน่อย ส่วนคามาตะนี่คนที่ สงสัยจะเป็นคนร้ายหรือเปล่านะครับก็ ในเรื่องนี้จริงๆอ๋อไม่ใช่คนร้ายเป็นพยานที่ให้การเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็เลยมาเป็น สำนวนนี้นะครับสำนวนที่ว่า 熟練の刑事をも射竦める桂の視線が蒲田をじっと捉えるนะครับ ก็ถ้าเรามาวิเคราะห์เชิงไวยากรณ์นะครับประธานของประโยคนี้ก็คือ ชิเซน นะครับชิเซน นะครับชิเซนของใครของคัตสึระนะครับ ชิเซนนั้นมันเป็นยังไง ก็คือ ยุกุเรโนเคจิโอ โมนะครับโอโมด้วยนะครับ หรือแม้แต่ก็ได้นะครับอิซึคุเมรุนะครับ สายตา นะครับของคัตสึระ ที่จุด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 คามาตะโอจิตโตโทไลรุโทไลรุแปลว่าจับนะครับ จริงๆแล้วจับกุมก็ได้หรือว่าแค่จับแขนจับมือสัมผัสอะไรอย่างนี้ก็เรียกโทไลรุหรือ ตาเนี่ยนะครับไปจับจ้องที่ไหนเราก็ใช้โทไลรุได้นะครับเดี๋ยวเราดูต่อไปเลย เริ่มจากคำว่ายุคุเลน ยุคุเลน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้า ทำงานโรงงานคำนี้ก็มักใช้อยู่ นะครับก็คือ พนักงานในโรงงานหรือนะครับคนทำงานในโรงงานก็จะแบ่งเป็นคนใหม่ชินยินนะครับแล้วก็ยุคุเลน นะครับยุคุเลนก็คือคนที่เชี่ยวชาญ นะครับชำนาญ เรียบร้อยแล้วเราเรียกว่ายุคุเลนนะครับก็ดูคำศัพท์ก็จะเขียนบอกว่าโมโนโงโตนินาเลเตะก็คือ แหมเหมือนกับคุ้นเคยกับสิ่งของเรื่องราว เทกิวายคุโยซึนิเดกิรุโกโตเทกิวายคุก็คือทำด้วยมือที่คล่องแคล่ว โยซึก็แปลว่าเก่งนะครับทำได้เก่งคล่องแคล่ว โซโนซามะก็คือลักษณะอาการแบบนั้น ยุคุเรโนโยสุรุชิโงโตะ ก็คืองานที่ต้องการความเชี่ยวชาญ ต้องการความชำนาญ ยุคุเรนโตชิตะกิโนก็คือทักษะ ที่เชี่ยวชาญนะครับ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวในเรื่องเราจะแปลว่าอย่างไรดีนะครับคราวนี้คำนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ คำยากนะครับในนิยายสืบสวนสอบสวนโดยเฉพาะ ที่มีตำรวจโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะมีคำว่าเคยิปรากฏขึ้นมาเสมอนะครับเคยิ เคยิคืออะไรนะครับก็ในนี้ก็แปลว่า detective หรือ police detective ก็คือ detective ถ้าไปดูคำแปลภาษาไทยก็จะแปลว่านักสืบ แต่ว่านักสืบเนี่ยมันจะมีทั้งนักสืบเอกชนกับนักสืบที่เป็นตำรวจนะครับก็เลย เพื่อแบ่งให้ชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราก็จะแปลผมเองเนี่ยแรกๆผมก็แปลว่านักสืบนักสืบ แต่มีความรู้สึกว่านักสืบนี่มันเหมือนนักสืบเอกชนมากกว่า ระยะหลังก็จะใช้คำว่าตำรวจสายสืบ ตำรวจสายสืบหรือ police detective จริงๆเป็นนักสืบตำรวจก็ได้นะครับนักสืบตำรวจก็ได้แต่ว่ามันฟังแล้วมันไม่ค่อย มัน ไม่ค่อยลื่นไหลนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่าตำรวจสายสืบหรือเวลาเรียกสั้นๆเราก็เรียกสายสืบ อะไรประมาณนี้นะครับระยะหลังผมจะแปลเป็นคำนี้นะครับ คำต่อไปหรือจะแปลว่านักแต่ช่วงแรกๆผมก็แปลว่านักสืบเหมือนกันนะครับ คำต่อไปนี่มาแล้วคำสำคัญ อิสคุเมรุนะ อิสคุเมรุ แปลว่าอะไรนะครับ ถ้าดูอย่างนี้แล้วอิสคุเมรุก็แปลว่าไอเตโอมิซุเอเตโควางาราเซมิงาจิมุโยนิสุรุนะครับก็คือการจ้องมองนะครับ มิซุเอรุแปลว่ามองนิ่ง อีกฝ่ายหนึ่งแล้วทำให้เขากลัวโควาย โควางาลาเซนะครับโควางาลุ โควางาลาเซทำให้กลัว มีงัจิยิมุก็คือ จนตัวลีบ นะครับจนตัวลีบ ซึรุโดย กังโคเดอิสคุเมลาเลลุก็คือฉันถูกจ้อง นะครับด้วย สายตาที่ มีแสงเฉียบคมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้กลัวทำให้ตัวลีบอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วคำว่าอิลุเนี่ยนะครับมันหมายถึงการยิงธนู อิลุแปลว่าการยิงธนูสกุเมลุแปลว่า กลัวจนตัวลีบ อิสกุเมลุนี่ก็เลยเอามาใช้กับการที่เวลาที่เรายิงธนูเนี่ยมันต้องเหนี่ยว เล็งใช่ไหมฮะเวลาเล็งยิงธนูเนี่ยตามัน จะ แบบแข็งแรงมากใช่ไหมฮะไม่งั้นถ้าตาไม่มั่นคงแล้วก็คงยิงธนูไม่แม่นนะครับไอ้สายตาขณะที่กำลังยิงธนูเนี่ยมันทำให้คนเราตัวลีบได้นะครับ หรือเราการที่เราเหนี่ยวคันธนู ตั้งท่าจะยิงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับตัวลีบ หรือว่าขยับเขยื้อนไม่ได้กลัวนะครับก็มาเป็นที่มาของคำว่าอิสคุเมลุนะครับอิสคุเมลุแปลยากมากเลยใช่ไหมครับ จริงๆแล้วภาษาไทยไม่มีคำแปลตรงๆของคำนี้ นะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแปลด้วยการเอาคำอื่นมาช่วยเสริมหรือไปเสริมตรงจุดอื่นๆนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายก็คือโทลาเอลุนะครับ โทลาเอลุ ก็วันนี้นะครับเข้ามาดูกันถึง7คนแล้วนะครับแต่ไม่มีความคิดเห็นอะไรมาเลยก็เข้ามาทักทายกันหน่อยเป็นกำลังใจก็ยังดีนะครับโอเคคราวนี้ดูคำว่าโทลาเอลุอันนี้ใช้ AI ช่วยแปลเพราะโทลาเอลุแปลยากมาก นะครับมันแปลว่าจับยึดเข้าใจรับรู้นะครับก็ภาษาไทยก็แปลได้หลายความหมายขึ้นอยู่กับบริบทนะครับก็คือจับยึดคว้าเข้าใจตระหนักรับรู้ มันเป็นได้ทั้งรูปธรรมและก็นามธรรมเลยนะครับก็คือเราจับยึดคว้าอันนี้มันรูปธรรมแต่การที่เราจับใจความสำคัญรับรู้ตระหนักรู้อย่างนี้นะครับมันก็มาจากคำว่าจับเหมือนกันก็คือเราจับ ไอ้สิ่งที่ มันเป็นนามธรรมได้นะครับก็เลยรับรู้ก็เลยเข้าใจ นะครับคำว่าโทไลจริงๆแปลว่าจับกลุ่มก็ได้นะครับแต่ว่าจับกลุ่มมันจะมีคันจิอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของสำนวนที่เราจะต้องแปลในวันนี้นะครับว่าจะแปลว่าอย่างไรดี ก็คือ 熟練の刑事をも射竦めるカツラの視線 ก็คือจริงๆแล้วก็คือสายตาของคัตสึระ จ้องจับจ้องที่คามาตะ แค่นั้นเองแต่ว่าสายตาที่จับจ้องนั้นเป็นสายตาแบบไหนอันนี้คือ ตัวที่มาขยายคำว่าชิเซน นะครับขยายคำว่าคัตสึระโนชิเซนก็คือสายตาของคัตสึระที่ อะไรอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วก็แปลไม่ยากเลยใช่ไหมครับหรือใครจะนะครับลองส่งคำแปลเข้ามาในตอนนี้ก็ได้นะครับหรือใครมีคำถามอะไรนะครับก็เชิญถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้คุณ โทษครับคุณ จูปิตงนะครับจูปิตงคำศัพท์น่าสนใจมากครับขอบคุณมากครับ ก็คุณจูปิตงก็เข้ามาทักทายนะครับ พอดีจริงๆแล้วก็คงเข้ามานานแล้วนะครับแต่ว่า ผมกดแล้วไม่เจอครับขออภัยด้วยครับท่านอื่นก็เข้ามาคุยกันได้นะครับหรือลองแปลดูก็ได้ว่า熟練の刑事をも射竦めるカツラの視線が蒲田をじっと捉えるจะแปลว่าอะไรดีนะครับก็ผมก็อธิบาย ไวยากรณ์โครงสร้างประโยคไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับว่า ประธานมันคือตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือคำที่ขยายประธานอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปทำกริยาตรงนี้นะครับ จิตโตโทไลหรือจิตโตแปลว่านิ่งนะครับ จับจ้องที่คมตะนิ่ง ประมาณนั้น นะครับก็ไม่มีใครส่งเข้ามาก็ เฉลยอันดับแรกเฉลยอันดับแรกก็คือการแปลตรงตัวก่อนก่อนอื่นเราต้องแปลตรงตัวแล้วก็ค่อยมาเกลาทีหลังนะครับสำหรับคนที่หัดแปลใหม่ๆอยากแนะนำวิธีนี้นะครับเพราะว่าเราจะ อยู่ๆให้คิดไปจนถึงรูปแบบสุดท้ายที่จะแปลเลยเนี่ยนะครับมันจะเสียเวลามากๆแล้วถ้าคนใหม่เนี่ยมัวแต่คิด ที่จะแปลแบบนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาแล้วมันจะแปลไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือต้องแปลให้เสร็จตามกำหนดนะครับให้มันเสร็จเร็วกว่ากำหนดเพื่อที่เราจะได้มีเวลามาอ่านทวนได้ นะครับแล้วในตอนอ่านทวนนะครับผมถึงบอกว่าต้องอ่านทวนกัน3รอบ4รอบนะครับในตอนอ่านทวนเนี่ยก็ถึงจะมาขัดเกลาสำนวนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสำนวนก่อนคุณชอยมีนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาฟังนะครับ ลองไปดู การแปลสำนวนแรกนะครับสำนวนที่ยังไม่ได้ขัดเกลา ก็สายตาของคัตสึระ ที่ทำให้ เคจินี่เคจิจะเป็นนักสืบก็ได้ตำรวจสายสืบก็ได้ปัจจุบันนี้ก็จะมีคำแปลของคำว่าเคจิเนี่ยเป็นสองสายนะครับก็คือคนที่แปลว่าตำรวจสายสืบหรือว่าย่อๆว่าสายสืบกับคนที่แปลว่านักสืบนะครับก็ได้ทั้งสองแบบเลยผมเองก็แปลมาแล้วทั้งสองอย่างนะครับระยะหลังเปลี่ยนเป็นตำรวจสายสืบนะ สายตาของคัตสึระที่ทำให้ตำรวจสายสืบยุคูเลนผู้ชำนาญการ ยังตัวลีบ ก็อิสคุเมรุก็ว่าถูกจ้องแล้วตัวลีบอย่างเงี้ยนะครับ ที่ ความจริงจะแปลมันต้องแปลว่าจ้องจนตัวลีบแต่ว่าเรามีคำว่าสายตาอยู่แล้วนะครับเราจะมาบอกว่าสายตาของคัตสึระที่จ้องจนทำให้ตำรวจสายสืบผู้ชำนาญการยังตัวลีบ มันก็ วุ่นวายไปหน่อยแล้วยังไปบอกว่าจับนิ่งอยู่ที่คามาตะ นะครับตกลงอะไรจับนิ่งนี่ชักมึนๆแล้วใช่ไหมเพราะว่าประโยคมันซับซ้อนเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำให้ประโยคมันเรียบง่ายขึ้นมาหน่อยก็คือ สายตาก็คือการจ้องจนตัวลีบอยู่แล้วนะครับสายตาของคัตสึระที่ทำให้ตำรวจสายสืบผู้ชำนาญการยังตัวลีบ จับนิ่ง อยู่ที่คามาตะ อันนี้คือสำนวนที่หนึ่งนะครับแล้วเราจะเกลากันอย่างไรดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วครับ จากสำนวนเมื่อครู่นะครับสายตาของคัตสึระที่ทำให้ตำรวจสายสืบผู้ชำนาญการยังตัวลีบจับนิ่งอยู่ที่คามาตะ นะครับก็เน้น คำว่าอิซึคุเมรุอีกนิดนึง ก็คือสายตาอันเฉียบคม นะครับไม่งั้นบอกว่าสายตาที่ทำให้ตัวลีบอย่างเดียวนี่มันอาจจะ ไม่ อิซึคุเมรุยังแสดงไม่ค่อยชัดเจนก็เลยใส่คำว่าสายตาอันเฉียบคม ของคัตสึระ ซึ่ง แม้แต่นะครับโอโมโอโมนะครับโอปกติโอเฉยๆก็พอแล้วแต่โอโมนะครับ ซึ่งสายตาของคัตสึระ ที่ เฉียบคมจ้องจนตำรวจสายสืบผู้ชำนาญการยังตัวลีบนะครับก็ แม้ก็เลยใส่คำว่าแม้แต่ เข้าไปช่วยให้เกิดคำว่าโมะ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับสายตาเฉียบคมของคัตสึระซึ่งแม้แต่สายสืบ นะครับตำรวจเอาออกนะครับพอรู้แล้วอันนี้กว่าจะมาถึงบทนี้เราก็เห็นแล้วว่าพูดมาหลายครั้งแล้วว่าตำรวจสายสืบตำรวจสายสืบมาถึงตรงนี้ก็เหลือแต่สายสืบ นะครับ ผู้ แทนที่จะบอกว่าผู้ชำนาญการก็เป็นผู้ช่ำชอง ก็เป็นการหาคำศัพท์ใหม่ๆมาใส่นะครับ ก็ คำที่เราปกติ ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันแต่พอมาแปลหนังสือแล้วมันไม่ออกมาเราต้องเอาคำเหล่านี้มาใช้ให้ได้ นะครับสายสืบผู้ช่ำชองยังต้องยอมแพ้นะครับแทนที่จะบอกตัวลีบ อิซึคุเมรุก็คือสายตาอันเฉียบคมที่แม้แต่สายสืบผู้ช่ำชองยังต้องยอมแพ้เห็นไหมเราเอาคำว่าอิซึคุเมรุเนี่ยมาตีความว่ามันหมายถึงการจ้องจนทำให้ตัวลีบเนี่ยนะครับแล้วเราจะ บรรยายออกมาอย่างไร นะครับก็คือใช้ แทนที่จะไป อิซึคุเมรุเป็น verb แต่เราก็เอาคำว่าอันเฉียบคมไปขยายคำว่าชิเซนซะ นะครับ แล้วก็แทนที่จะเป็นซึคุเมรุที่แปลว่าตัวลีบก็ ยอมแพ้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายามทำให้มันได้สำนวนที่ฟังดูเป็นไทยๆนะครับ จับจ้องนิ่งที่คามาตะ นะครับ จริงๆตอนแปลนี่ผมก็ว่าอันนี้ดีแล้วนะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้ณวินาทีนี้ ผมก็ว่าไอ้คำว่าสายตาที่มาจับจ้องนิ่งที่คามาตะมันห่างกันมากเกินไป มันขยายมากเกินไป นะครับ ถ้าเป็นตอนนี้ให้แปลใหม่ผมคงแปลว่า สายตา นะครับ อันเฉียบคม ของคัตสึระ จับจ้องนิ่งที่คามาตะ นะครับ สายตานั้น ซึ่งแม้แต่สายสืบผู้ช่ำชองยังต้องยอมแพ้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ได้นะครับก็คือเรียบเรียงใหม่เลยไม่จำอันนี้คือพยายาม คงโครงสร้าง ของประโยคของญี่ปุ่นมากเกินไปนะครับซึ่งทำให้กว่าสายตานั้นจะมาจับจ้องนิ่งที่คามาตะเนี่ยนะครับมันนานเกินไปมันมีสอดแทรกไส้เยอะเกินไป นะครับ เราก็ จับ เอาประธานกับกริยามาติดกันเลย สายตานั้นจับจ้องนิ่งที่คามาตะ สายแล้วก็ค่อยมาอธิบายทีหลังว่าสายตาอันเฉียบคมของคัตสึระนั้นแม้แต่สายสืบผู้ช่ำชองยังต้องยอมแพ้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับโครงสร้างประโยคของญี่ปุ่นเดิมอันนี้คือวิธีแปลนิยายของผมนะครับก็ อันนี้ก็ไปถ่ายมาเองที่ตอนไปเที่ยว แถว ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> นะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับขับรถเองด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับคิดว่าคงจะได้เนื้อหาไปพอสมควรนะครับ ก็ ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นๆด้วยนะครับ ที่สำคัญอยากให้กดไลค์มากกว่า <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าไลค์น้อยเหลือเกินแต่ก็ดูกันนะครับเยอะเหมือนกันก็เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะมียอดดู 200,000 วิวแล้วนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็ มีคำถามอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้แต่ถ้าไม่มีคำถามก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ อาทิตย์หน้าครับ